เมืองโสโดมและโกโมราบาปแห่งความมั่งคั่งที่ปิดประตูต้อนรับ บทนำความรุ่งโรจน์ที่กลืนกินตัวเอง เรื่องราวนี้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยไฟและกำมะถัน แต่เริ่มต้นด้วยแสงแดดทองคำแผดจ้าเหนือเมืองที่ชื่อว่าโซโดม และโกโมราสองเมืองที่ตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มอันอุดมสมบูรณ์มีสายน้ำหล่อเลี้ยงจนผืนดินเขียวขจีราวกับสวนเอเดนเมืองเหล่านี้ไม่ได้ยากจนแต่มั่งคั่งอย่างเหลือล้นประชากรของโซโดม และโกโมราร่ำรวยจนไม่รู้จะเอาทรัพย์สมบัติไปเก็บไว้ที่ไหนพวกเขามีทุกสิ่งที่ต้องการ ยกเว้นความเมตตา พวกเขาเชื่อว่าความมั่งคั่งนี้เป็นของพวกเราเท่านั้น และความรุ่งโรจน์ของเมืองจะต้องถูกรักษาไว้ ด้วยกฎระเบียบที่โหดเหี้ยมเพื่อป้องกันไม่ให้คนนอก หรือคนยากจนมาแบ่งปัน องค์ที่หนึ่งกฎหมายแห่งความไร้เมตตา ที่โสโดมและโกโมราการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่คุณธรรมแต่เป็นอาชญากรรม ลองจินตนาการถึงกฎหมายแห่งเมืองโสโดมที่ถูกตราขึ้นเพื่อปกป้องความมั่งคั่งโดยเฉพาะ ห้ามให้อาหารแก่คนแปลกหน้า ใครก็ตามที่ต้อนรับคนเดินทาง และให้อาหารพวกเขาจะต้องถูกปรับเป็นเงินเท่ากับมูลค่าอาหารนั้นๆ หรือถูกลงโทษอย่างรุนแรง การให้อภัยเป็นสิ่งต้องห้าม หากใครทำร้ายหรือโกงกันผู้เสียหาย ต้องได้รับการปฏิบัติด้วยความยุติธรรมแบบตาต่อตาฟันต่อฟันอย่างไม่มีการผ่อนปรน เก้าอี้ของความไม่เป็นมิตร ริมถนนทุกสายมีเก้าอี้สูงติดตั้งไว้หากคนแปลกหน้าเข้ามาในเมืองเขาจะถูกบังคับให้นั่งบนเก้าอี้นี้เพื่อตรวจสอบ หากเขาดูมอมแมมหรืออ่อนแอเกินไปพวกเขาก็จะถูกขับไล่ออกไปทันที ชาวเมืองใช้ชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อพ่อค้าชื่อดังจะจัดงานเลี้ยงที่อาหารเหลือเฟือทิ้งขว้างในขณะที่คนยากจนที่หลงเข้ามาจะถูกปล่อยให้หิวโหยอยู่ริมกำแพงเมืองความเห็นแก่ตัวของพวกเขาไม่ใช่แค่ความชั่วร้ายทางศีลธรรม เท่านั้นแต่ได้กลายเป็นโครงสร้างทางสังคม และระบบกฎหมายของเมือง ตัวละครเอกหลัก เอลิเซฟ ในขณะที่ชาวเมืองโสโดมเฉลิมฉลองการทำลาย คนนอกที่พยายามขอความช่วยเหลือมีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อเอลิเซฟเธอเป็นลูกสาวของผู้นำการค้าที่มั่งคั่งที่สุด ในโกโมราแต่หัวใจของเธอแตกต่างออกไป วันหนึ่งเธอเห็นคนเดินทางชราคนหนึ่งกำลังจะตายด้วยความหิวโหยเธอแอบนำขนมปังห่อผ้าและน้ำไปให้เขาอย่างลับๆแต่ถูกจับได้ ตามกฎหมายแห่งโสโดมเธอต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรง แต่แทนที่จะฆ่าเธอพวกเขาตัดสินลงโทษเธออย่างบ้าคลั่ง พวกเขาถอดเสื้อผ้าเธอออกทั้งชุด และทาตัวเธอด้วยน้ำผึ้งจากนั้นก็ปล่อยให้ฝูงผึ้งบินมากัดกินเนื้อหนังของเธอจนกว่าเธอจะตายอย่างทรมาน เพื่อให้เป็นบทเรียนแก่ทุกคนว่า ความเมตตาจะนำมาซึ่งหายนะอย่างไร องค์ที่สองลอตและการเผชิญหน้า อับราฮัมผู้เป็นลุงของลอตได้ยินเสียงร่ำลือถึงความชั่วร้ายของเมืองนี้มันเป็นเสียงร่ำลือที่มาจากการร้องขอความยุติธรรมของวิญญาณคนยากจนและเอลิเซฟที่ถูกทรมานจนตาย เมื่อทูตสวรรค์สององค์ปรากฏตัวที่บ้านของลอตในโสโดม ในรูปลักษณ์ของนักเดินทาง สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามที่ชาวเมืองทุกคนคาดหวัง ไม่มีใครต้อนรับพวกเขายกเว้นลอตที่แม้จะอาศัยอยู่ในเมืองนั้นแต่หัวใจของเขายังคงมีเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตาเหลืออยู่บ้าง แต่ทันทีที่ชาวเมืองเห็นคนแปลกหน้าสองคนนี้พวกเขาก็กรูกันเข้ามาล้อมบ้านของลอตไม่ใช่เพื่อก่ออาชญากรรมทางเพศเพียงอย่างเดียว ตามการตีความดั้งเดิม แต่เพื่อเป็นการแสดงอำนาจและทำลายหลักการของการต้อนรับพวกเขาต้องการให้ลอตส่งคนนอกมาให้พวกเราทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ เพื่อเป็นการตอกย้ำกฎของเมือง ที่นี่ไม่มีที่สำหรับคนแปลกหน้าหรือความเมตตา ลอตพยายามต่อรองเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของแขก แต่การกระทำของชาวเมืองตอกย้ำว่าบาปที่แท้จริงของโสโดมคือการจงใจทำลายหลักการของความเห็นอกเห็นใจและความเมตตา จุดเปลี่ยนการอ้อนวอนของอับราฮัม ในฉากคู่ขนานอับราฮัมกำลังยืนต่อรองกับพระเจ้า หากมีคนชอบธรรม 50 คน 45 คน 30 คน 10 คน พระองค์จะยังทำลายเมืองนี้หรือไม่ นี่คือหัวใจของเรื่องที่แปลกใหม่ พระเจ้าไม่ได้พยายามหาคนที่บริสุทธิ์ แต่พยายามหาคนที่ยังมีความเมตตาอับราฮัมรู้ดีว่า หากมีคนอย่างน้อย10 คนในเมืองที่เต็มใจต้อนรับคนแปลกหน้า หรือปฏิเสธที่จะทรมานคนยากจน เมืองนั้นก็จะยังมีจิตวิญญาณที่จะสามารถเยียวยาตัวเองได้ แต่โสโดมและโกโมราล้มเหลวพวกเขาไม่พบแม้แต่10 คนที่ไม่เห็นแก่ตัวพอ องค์ที่3เสาเกลือและการตัดสินใจของมนุษย์ ทูตสวรรค์พาลอตภรรยาของเขา และลูกสาวสองคนหนีออกมาก่อนที่ภัยพิบัติจะมาเยือนกฎเดียวที่พวกเขาทราบคือห้ามหันกลับไปมอง ทำไมต้องห้ามมอง ไม่ใช่เพราะการมองเป็นการไม่เชื่อฟังพระเจ้าเท่านั้นแต่เป็นเพราะการมองเป็นการแสดงความอาลัยต่อบาป ภรรยาของลอตในบางการตีความเรียกว่าอีดิธเป็นชาวโสโดมที่แท้จริงเธอไม่ได้ถูกทรมานเหมือนเอลิเซฟแต่เธอเป็นส่วนหนึ่งของระบบนั้นเธอรับรู้ถึงกฎหมายที่โหดเหี้ยมเธออาจจะไม่เคยลงมือทำร้ายใครแต่เธอไม่เคยลุกขึ้นต่อต้านความชั่วร้ายที่เห็นอยู่ ในขณะที่เธอวิ่งหนีเธอจำได้ว่าบ้านของเธอทรัพย์สมบัติของเธอชีวิตที่สุขสบายของเธอกำลังจะถูกทำลายเธอมองย้อนกลับไปด้วยความเสียดายในความมั่งคั่งที่กำลังจะหายไปไม่ใช่ความเสียใจในบาป บทสรุปราคาของความเห็นแก่ตัว ทันทีที่อีดิธหันหลังกลับ เธอก็กลายเป็นเสาเกลือ เกลือในสมัยโบราณเป็นสัญลักษณ์ของความคงทนและการเก็บรักษาการที่เธอถูกเปลี่ยนเป็นเกลือก็เหมือนกับว่าความเห็นแก่ตัวของเธอถูกตรึงอยู่ชั่วนิรันดร์ให้เป็นอนุสรณ์ที่มองเห็นได้ถึงสิ่งที่เมืองโสโดมได้กลายเป็นความว่างเปล่าที่ไม่สามารถให้ชีวิตหรือความเมตตาได้ เมื่ออับราฮัมมองลงไปจากยอดเขาเขาก็เห็นควันพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากที่ราบลุ่มเหมือนกับควันไฟในเตาเผามันไม่ใช่แค่การทำลายทางกายภาพแต่เป็นการล่มสลายของอารยธรรมที่เลือกที่จะบูชาความเห็นแก่ตัวเหนือความเมตตา โสโดมและโกโมราไม่ได้ถูกทำลายเพราะบาปเดียวแต่ถูกทำลายเพราะพวกเขาปฏิเสธ ที่จะมีมนุษยธรรมต่อเพื่อนมนุษย์พวกเขามีความมั่งคั่งเหลือเฟือแต่ปิดประตูทุกบานใส่หน้าคนที่ต้องการความช่วยเหลือนี่คือเรื่องราวที่เล่าถึงผลลัพธ์ที่น่ากลัวของการเปลี่ยนความมั่งคั่งให้กลายเป็นเครื่องมือแห่งความโหดร้าย องค์ที่ 4 ความมืดมิดทางเพศและอาวุธแห่งการทำลายเกียรติ กำแพงแก้วแห่งความเบื่อหน่าย ในโสโดมความมั่งคั่งสร้างกำแพงแก้วที่มองเห็นได้แต่ไม่อาจสัมผัสได้พวกเขามีทุกสิ่ง จนนำไปสู่ความเบื่อหน่ายขั้นสูงสุดความต้องการทางเพศตามธรรมชาติไม่เพียงพอต่อการกระตุ้นความรู้สึกของชาวเมืองที่จมอยู่ในความเย่อหยิ่งอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่ชาวโสโดมเสพติดไม่ใช่ความรักหรือความใคร่ที่เท่าเทียมแต่คือการทำลายคุณค่าและเกียรติของผู้อื่น ในทางเพศเพื่อยืนยันถึงอำนาจ และสถานะที่เหนือกว่าของตนเอง การกระทำทางเพศที่พวกเขาแสวงหาจึงไม่ใช่แค่การมีสมสู่ระหว่างชายกับชายแต่คือการขืนใจและการละเมิดอย่างรุนแรงโดยมุ่งเป้าไปที่คนแปลกหน้าและผู้ที่อ่อนแอเป็นหลักนี่คือการแสดงออกทางเพศที่ผูกติดอยู่กับความรุนแรงและการกดขี่ กฎของการครอบครองในค่ำคืนนั้น เมื่อกลุ่มชายชาวโสโดมพระคัมภีร์ระบุว่าทั้งชายหนุ่มและชายชราจากทุกซอกมุมของเมือง มารวมตัวกันที่หน้าบ้านลอตพวกเขาตะโกนเรียกร้องส่งคนพวกนั้นออกมาให้เรา เพื่อที่เราจะได้รู้จักพวกเขา รู้จักเยเดเซลในภาษาฮีบรูคำนี้มักหมายถึงการสมสู่แต่ในบริบทนี้นักวิชาการระบุว่ามันคือ การทำความรู้จักด้วยความรุนแรงหรือการเข้าควบคุมและทำลายศักดิ์ศรี เจตนาที่แท้จริงพวกเขาไม่ได้สนใจว่าแขกของลอตเป็นชายหรือหญิงพวกเขาไม่ได้มีความรักหรือความสัมพันธ์แบบคู่รักเพศเดียวกันแต่พวกเขาเห็นแขกทั้งสองเป็นสัญลักษณ์ของคนนอกและช่องโหว่ในระบบของเมืองการขืนใจพวกเขาโดยพร้อมเพรียงกันเป็นวิธีการส่งสารที่ชัดเจนที่สุด หากคุณไม่ใช่พวกเราคุณจะไม่มีเกียรติใดๆเลย และเรามีอำนาจที่จะทำลายคุณได้ตามใจชอบ การที่ชาวเมืองเหล่านี้เลือกที่จะทำร้ายแขกของลอตในรูปแบบการขืนใจเพศเดียวกันในที่สาธารณะนั้น เป็นการแสดงออกถึงความบิดเบี้ยวทางศีลธรรมที่ถึงขีดสุด การดูหมิ่นการต้อนรับพวกเขาทำลายกฎหมายสากลของการเป็นเจ้าบ้านที่ศักดิ์สิทธิ์ การใช้อำนาจเหนือกว่าพวกเขาใช้เพศสภาพและจำนวนที่เหนือกว่าเป็นอาวุธเพื่อทำร้ายผู้ที่มาพึ่งพิง ความวิปริตทางอารมณ์พวกเขาได้รับความพึงพอใจจากการเห็นคนอื่น ถูกทำให้อัปยศสูและอ่อนแออย่างไม่มีทางสู้ นี่คืออาชญากรรมแห่งความเหี้ยมโหดที่มีเพศเป็นฉากหน้าแต่มีการทำลายมนุษยธรรมเป็นแรงขับเคลื่อนเบื้องหลัง ลอตทางเลือกที่บิดเบี้ยว เมื่อลอตเสนอลูกสาวบริสุทธิ์ของเขาเพื่อแลกกับความปลอดภัยของแขก ซึ่งเป็นทูตสวรรค์ ฉากนี้ตอกย้ำถึงความวิปริตที่ฝังรากลึกในเมืองโสโดม ลอตอาจรู้สึกว่าการยอมให้ลูกสาวถูกขืนใจ โดยชายและหญิงตามปกติ เป็นบาปที่ยอมรับได้มากกว่าการยอมให้แขกที่อยู่ภายใต้การปกป้องของเขาถูกขืนใจโดยฝูงชนชายด้วยกัน แต่ชาวเมืองปฏิเสธอย่างรวดเร็ว พวกเขาต้องการแขกที่เป็นผู้ชาย และต้องการการขืนใจที่รุนแรง และวิปริต เพื่อแสดงให้ลอตเห็นว่าพวกเขาต้องการทำลายกฎเกณฑ์ที่เหนือกว่ากฎหมายของเมืองนั่นคือหลักการแห่งความเมตตา ฝูงชนโสโดมไม่ได้สนใจลูกสาวของลอตพวกเขาต้องการเหยื่อที่ไม่ใช่คนในและการแสดงออกถึงอำนาจที่โหดเหี้ยมการเลือกที่จะละเมิดชายที่เป็นแขกผู้มาเยือนคือการแสดงออกถึงการปฏิเสธความเมตตาและความเท่าเทียมกันของมนุษย์อย่างถึงที่สุด บทเรียนสุดท้าย การทำลายล้างที่สอดคล้องกับบาป เมื่อทูตสวรรค์ทำให้ฝูงชนตาบอดและไฟจากฟ้าได้เริ่มตกลงมาการทำลายล้างนี้ จึงไม่ใช่แค่การล้างบาป แต่เป็นการสะท้อนกลับของความชั่วร้าย ผู้ที่ปฏิเสธจะมองเห็นความทุกข์ยากของคนอื่น ก็ถูกทำให้ตาบอด ผู้ที่ใช้ความรุนแรงทางเพศเพื่อทำลายเกียรติก็ถูกทำลายด้วยความรุนแรงของไฟและกำมะถันที่ทำลายเกียรติของเมืองทั้งเมือง ความวิปริตทางเพศในโสโดม จึงเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของความเห็นแก่ตัวขั้นสุดมันคือการประกาศว่า เราจะทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำกับใครก็ได้ที่เราเลือก ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับหลักการพื้นฐานของการมีอารยธรรมอย่างสิ้นเชิง องค์ที่ 6 เถ้าถ่านและเงาของโสโดม สภาพหลังความหายนะ โลกที่มอดไหม้ เช้าวันรุ่งขึ้น อับราฮัมยืนอยู่บนที่สูงมองลงไปยังที่ราบลุ่มจ้องมองไปยังที่ที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองที่สุด ในโลกตอนนี้เหลือเพียงควันไฟพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเหมือนควันจากเตาหลอมขนาดมหึมาเขาเห็นเพียงความว่างเปล่า ความตาย และกลิ่นกำมะถันที่แสบจมูก ณ ที่นั้น สิ่งที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และความเย่อหยิ่งได้กลายเป็นแอ่งเกลือและทะเลที่ตายแล้ว การทำลายล้างนั้นสมบูรณ์แบบมันเป็นเครื่องยืนยันว่าการไร้มนุษยธรรม จะนำมาซึ่งการล่มสลายเสมอ การหลบหนีที่ไร้จุดหมายของลอต ลอตและลูกสาวสองคนของเขาหนีรอดมาถึงเมืองโซอาเมืองเล็กๆ ที่ได้รับความเมตตาให้รอดพ้น จากการทำลายล้างแต่จิตวิญญาณของลอตไม่ได้หลุดพ้นจากโสโดม เขาพบว่าตัวเองไม่สามารถทนอยู่ในเมืองเล็กๆ นี้ได้โซอาเป็นเมืองที่เรียบง่าย ไม่มีทองคำ ไม่มีงานเลี้ยงหรูหรา และไม่มีกฎหมายแห่งความเห็นแก่ตัว ลอตที่เคยชินกับความฟุ้งเฟ้อและความยุ่งเหยิงของโสโดมรู้สึกว่าความเรียบง่ายนี้น่าเบื่อ และไม่ปลอดภัย ลอตเคยเลือกโสโดมเพราะมันดูรุ่งเรือง และเต็มไปด้วยโอกาสแต่บัดนี้แม้รอดตาย เขาก็ยังคงถูกจองจำด้วยความคาดหวังแบบชาวโสโดม เขาจึงตัดสินใจพาลูกสาวไปหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำที่ห่างไกลจากมนุษย์ทุกคน ภายในถ้ำการบิดเบือนของความสิ้นหวัง การใช้ชีวิตในถ้ำไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ แต่เป็นการจมดิ่งลงสู่ความมืดมิดที่โสโดมทิ้งไว้ ลูกสาวของลอตผู้ที่รอดพ้นจากฝูงชนที่หวังจะข่มขืนพวกเธอ บัดนี้ต้องเผชิญหน้ากับความสิ้นหวังที่รุนแรงยิ่งกว่าพวกเธอเห็นความวิบัติของโลกใบเก่าและเชื่อว่าโลกใหม่กำลังจะมาไม่ถึงพวกเธอคิดว่าพวกเขาสามคนคือ มนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่รอดชีวิต ความกลัวที่จะไม่มีทายาท ความโดดเดี่ยวที่ถูกตัดขาดจากอารยธรรม และเงาของความวิปริตที่พวกเธอเคยเห็นในโสโดมได้กัดกินจิตใจของพวกเธอ คืนหนึ่ง ลูกสาวคนโตกล่าวกับน้องสาวของตนว่า พ่อของเราแก่แล้ว และไม่มีผู้ชายคนใดในโลกที่จะมาหาเราได้ มาเถิด ให้เราเอาเหล้าองุ่นให้พ่อดื่มแล้ว เราจะนอนกับท่านเพื่อเราจะได้มีชีวิตจากพ่อของเรา การตัดสินใจของพวกเธอเป็นบาปที่ซับซ้อนและน่าเศร้า ไม่ได้มาจากความรัก มันไม่ได้เกิดจากความใคร่แต่เกิดจากตรรกะที่บิดเบี้ยวของการเอาตัวรอด ความสิ้นหวังที่เป็นผลผลิตของโสโดม พวกเธอถูกเลี้ยงดูในสังคมที่สอน ให้พวกเธอเห็นว่าตรรกะของการเอาตัวรอดเหนือกว่าศีลธรรม พวกเธอเห็นพ่อพยายามใช้พวกเธอแลกกับความปลอดภัยของแขก และตอนนี้พวกเขาก็กำลังใช้พ่อเพื่อให้ได้มาซึ่งความปลอดภัยของสายเลือด การขาดความเชื่อ พวกเขาไม่ได้เชื่อในพระเจ้าหรืออนาคตใดๆ นอกเหนือจากความจำเป็นทางกายภาพ พวกเธอทำตามแผนการลอตในสภาพมึนเมา ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นความผิดพลาดครั้งสุดท้ายของลอตคือการยอมจำนนต่อสภาพแวดล้อม และดื่มด่ำในความมืดมิดจนสูญเสียการควบคุมตนเอง บทสรุป มรดกของโสโดม จากความสัมพันธ์ที่ผิดทำนองคลองธรรมนี้ลูกสาวทั้งสองของลอตก็ตั้งครรภ์ ลูกชายคนโตของลูกสาวคนโตชื่อโมอับ โมแอบเป็นบิดาของชนชาติโมอับ ลูกชายคนเล็กของลูกสาวคนเล็กชื่อเบน อัมมี Benammi เป็นบิดาของชนชาติอัมโมน ชนชาติทั้งสองนี้ที่ถือกำเนิดขึ้นจากถ้ำได้กลายเป็นศัตรูถาวรของอิสราเอลในเวลาต่อมานี่คือมรดกทางประวัติศาสตร์ที่มาจากความวิปริตสุดท้ายที่เกิดจากความสิ้นหวัง โสโดมถูกทำลายด้วยไฟแต่จิตวิญญาณของมันไม่ได้ตายไป โสโดมได้ทิ้งเถ้าถ่านแห่งความเห็นแก่ตัวไว้ให้ผู้รอดชีวิต และเถ้าถ่านนั้นได้บิดเบือนการตัดสินใจของพวกเขาจนเกิดเป็นความผิดพลาดที่สืบทอดไปสู่คนรุ่นหลัง ภรรยาของลอตกลายเป็นเสาเกลือเพราะเสียดายในความมั่งคั่งของโสโดม ลอตจบชีวิตในถ้ำอย่างไม่รู้ตัวเพราะความอ่อนแอ ในการเป็นผู้นำและผู้ให้คำแนะนำแก่ครอบครัว ลูกสาวของลอตก่อบาปที่ซับซ้อน เพราะความสิ้นหวังที่ถูกบ่มเพาะในความไร้มนุษยธรรมของโสโดม เรื่องราวของโสโดมและโกโมราจึงไม่ใช่แค่การเตือนใจเรื่องบาปแต่เป็นการเตือนใจถึงการทำลายล้างที่สมบูรณ์ ที่ไม่เพียงแต่ฆ่าร่างกายแต่ยังทิ้งรอยแผลเป็นทางศีลธรรมไว้ให้ผู้ที่รอดชีวิต เพื่อดำเนินชีวิตต่อไปในความมืดมิด ขอบพระคุณท่านที่รับชมคลิปทุกท่าน ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ